สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ Inquiry Based Learning เสนออาจารย์ดอกเตอร์อุศนีแสงสุข สมาชิกในกลุ่มประกอบด้วย นายอาทิตย์สุจริต นายพิชัยเพ็งจันทร์ นายภูมินทร์ไกรศูนย์ นายภราดรบุญเกิง และนางสาวขัตติยรัตน์คำแดง หัวข้อการนำเสนอ การสร้างความสนใจ การสำรวจและค้นหา การอธิบายและลงข้อสรุป การขยายความรู้ การประเมินผล การสร้างความสนใจ หนึ่ง การจุดประกายความสนใจ ครูมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นความสนใจใคร่รู้ของนักเรียน เพื่อนำเข้าสู่บทเรียน หรือเนื้อหาใหม่ ความสนใจนี้ต้องมาจากนักเรียนเอง โดยไม่มีการบังคับ ที่มาของความสนใจอาจมาจากตัวนักเรียน การอภิปรายกลุ่ม หรือการนำเสนอของครูผู้สอน สอง การกำหนดทิศทางการศึกษา เมื่อได้คำถามที่สนใจแล้ว ครูจะช่วยให้นักเรียนร่วมกันกำหนดขอบเขต และรายละเอียดของเรื่องที่จะศึกษาให้ชัดเจน นักเรียนจะใช้ประสบการณ์เดิม และความรู้ใหม่จากแหล่งต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจประเด็น และวางแนวทางการค้นคว้าตรวจสอบต่อไป สอง การสำรวจและค้นหา เมื่อทำความเข้าใจในประเด็น หรือคำถามที่สนใจศึกษาอย่างถ่องแท้แล้ว ครูผู้สอนจะเปิดโอกาสให้นักเรียนดำเนินการศึกษาค้นคว้า โดยการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การสำรวจ การสืบค้นจากเอกสารต่างๆ การทดลอง และการจำลองสถานการณ์ เพื่อตรวจสอบสมมติฐาน และให้ได้ข้อมูลอย่างเพียงพอที่จะนำไปใช้ในการอธิบายและสรุป สาม การอธิบายและลงข้อสรุป เมื่อได้ข้อมูลอย่างเพียงพอแล้ว ครูผู้สอนจะต้องให้นักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และแปลผล เพื่อสรุปผลและนำเสนอผลที่ได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การบรรยายสรุป การสร้างแบบจำลอง การวาดภาพ หรือการสรุปเป็นตารางหรือกราฟ ซึ่งผลสรุปที่ได้นั้น จะต้องสามารถอ้างอิงความรู้ ความสมเหตุสมผล และมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ สี่ การขยายความรู้ จุดประสงค์ วิธีการ และตัวอย่าง เป็นการนำความรู้ที่สร้างขึ้นไปเชื่อมโยงกับความรู้เดิม ค้นคว้าเพิ่มเติม หรือแบบจำลองข้อสรุปที่ได้อธิบายสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ ถ้าอธิบายเรื่องต่างๆได้มาก แสดงว่าข้อจำกัดน้อย ซึ่งจะช่วยเชื่อมโยงกับเรื่องต่างๆ ทำให้เกิดความรู้กว้างขวางขึ้น ห้า การประเมินผล เป็นขั้นตอนของการประเมินการเรียนรู้ด้วยกระบวนการต่างๆ เช่น การทำข้อสอบ การทำรายงานสรุป หรือการให้นักเรียนประเมินตนเอง เพื่อตรวจสอบนักเรียนว่ามีความรู้ที่ถูกต้องมากน้อยเพียงไร จากการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ดังกล่าว ครูผู้สอนจะต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนวิเคราะห์ วิจารณ์ และคิดพิจารณาความรู้ที่ได้ให้รอบคอบ โดยมีครูผู้สอนช่วยตรวจสอบ และปรับปรุงความรู้ที่นักเรียนได้รับนั้นให้ถูกต้องและเหมาะสม สอดคล้องกับความรู้เดิมของนักเรียนมากยิ่งขึ้น สรุป การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนนั้น เป็นการเรียนการสอนที่เน้นองค์ความรู้ ทักษะความเชี่ยวชาญ และสมรรถนะที่เกิดกับตัวผู้เรียน ซึ่งทำให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ท่ามกลางกระแสเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันได้ แหล่งข้อมูลอ้างอิง สำหรับกลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ